จุดนี้
โอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 25
และหน้าจอ 4 สัมผัสความยาว 6.25 นิ้ว รองรับระบบเชื่อมต่ออัตโนมัติ
นะครับทีมงานผมวันนี้นะครับจากโชว์รูมโตโยต้าบางกอกสาขาดอนเมืองนะครับ
เพื่อความ และสมาร์ทโฟนระบบ
วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชม
กล้องสัมผัส
บูธโตโยต้ากันนะครับ
จุได้ 293 ลิตร
ว่าวันนี้เนี่ยรถโตโยต้าของเรามีรถรุ่นไหนบ้างนะครับ
และเมื่อพักผ่อน สามารถจุได้มากถึง
อันดับแรกเลยที่จอดโชว์วันนี้นะครับก็จะเป็นตัว
137 ลิตร ผสานความลงตัว ระหว่างการขับขี่ใน
Hilux Revo นะครับรุ่น GR
และความประหยัดเต็มประสิทธิภาพขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรกำลังรวมสูงสุด
นะครับของเราจะเป็นรุ่น เรือธงเลยนะครับสำหรับตัว รถกระบะรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่า GR มีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับ
194 แรงม้า สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง
จุดเด่นของ GR นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีการตกแต่ง
8 วินาที เปลี่ยนทุกความคุ้นชินของรถไฮบริดรูปแบบเดิมๆด้วยขุมพลังไฮบริดมากถึง 8 ขับเคลื่อน
มาจากโรงงานนะครับเป็นรุ่นพิเศษเลยรุ่นนี้เนี่ย มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ เป็นรุ่น global ด้วยนะครับที่
ปรับเปลี่ยนอัตโนมัติตามความเหมาะสมด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง
นะครับ นี่มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ
21.2 กิโลเมตรต่อลิตรแบตเตอรี่ความจุสูง
แล้วก็ซุ้มล้อที่มีขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ล้อเนี่ยก็ขนาดใหญ่นะครับล้อของ
1.83 กิโลวัตต์อาว สามารถจ่ายพลังงานไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้มีความขับขี่เหมือนรถยนต์ไฟฟ้า
กระจังหน้า ตัวนี้นะครับตัว Hilux GR รุ่นนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่ง
ไม่ว่าอยู่ สูงเงียบและรถตอบสนองได้ฉับไว
wide body ด้วย
All New MG3 Hybrid Plus เป็นยนตกรรมที่คิดค้นพัฒนา
นะครับขนาดใหญ่ สวยงามครับเดี๋ยว เดินดูกันนะครับ
และทดสอบโดยทีมวิศวกรระดับโลกและมีการปรับปรุงด้วยระบบเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดระบบการใช้งานบนท้องถนนทั่วโลกเพียบพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยมาตรฐาน
ราคาก็เบาๆนะครับ 1.4 ล้านสี่นะครับ แต่ว่าได้ชุดแต่งนะครับได้ยางนะครับ ยางที่มี ดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้ทุกสภาพถนนแล้วก็มีช่วงล่างนะครับช่วงล่างโช้คสปริง
Advanced System Protection System ซึ่งครอบคลุมระบบ
นะครับ ตัวนี้มีการ
อัตโนมัติ
ออกแบบในเรื่องของเพลาด้วยนะครับ
ระบบการสั่นสะเทือนอัตโนมัติ
ให้มีขนาดใหญ่และมีความแข็งแรงกว่ารถรีโวทั่วไป
พร้อมระบบเตือนอัจฉริยะ และกล้องรอบถึง 360 องศา
นะครับ ชุดแต่งก็จะเป็นแบบ wide body นะ
ตั้งแต่
ครับนี่เป็นรุ่นพิเศษนะ ครับ
All New MG3 Hybrid
Limited Edition นะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมรถ
สามารถ ของเราได้เลยค่ะ
ดูภายในกันดีกว่าครับ
New MG4 รถแฮชแบ็กพลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นต่างๆกับต้นแบบและมาตรฐาน
นะครับ โอเคนะครับภายในตกแต่งด้วย GR Sport นะครับ ชุดแต่งต่างๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาย Kevlar นะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับ ดีไซน์สปอร์ตนะครับสัญลักษณ์ GR นะครับ อันนี้คือดีไซน์ภายในคร่าวๆนะครับ ของตัว Hilux GR นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นแบบพาร์ทไทม์นะครับ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดขับ 2 หรือขับ 4 ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ ขนาด 6 สปีดด้วยนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ โอเคเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะ Alcantara ด้วยนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่น GR เท่านั้นนะครับ พร้อมกับ belt สีแดงนะฮะ โอเคนะครับ นี่นะครับ มาพร้อมกับ belt สีแดงนะครับ นี่นะครับ ภายในของตัว GR นี่ฮะ นะครับเบาะหนังนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ดีไซน์สปอร์ตนะฮะ โอเคนะครับคร่าวๆนะครับ ในบูธเราก็จะมีตัว GR นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อนะครับ รถกระบะนะครับเจ้าตลาดของเราเนี่ยก็เป็น Hilux Revo อยู่แล้วนะครับรีโวเราเนี่ยก็จะมีรถกระบะ
ให้กำลังสูงสุดถึง 445 แรงม้า แรงบิด 605 นิวตันเมตรพร้อมอัปเกรดช่วงล่างและระบบเบรกเพื่อรองรับการขับขี่เต็มรูปแบบเป็นที่สุดของรถ
ไม่ว่าจะเป็นตัว Hilux Revo Rocco นะครับ
EV ที่สมรรถนะแรงที่สุดในคลาส
ก็
วิ่งได้ไกลสูงสุด 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเต็มที่ทุกการขับเคลื่อนด้วย Rubik's Cube แบตเตอรี่
หล่อเท่บึกบึนครับ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยชุดแต่งจากโรงงานนะครับ กระจังหน้าดีไซน์นะครับ ก็สีเขียวด้วยนะครับสีเขียว metallic ตัวนี้เนี่ย
นวัตกรรมการวางแบตเตอรี่แบบแนวนอน
มีเฉพาะตัว Rocco นะครับ4 ประตูนะครับตัวท็อปเท่านั้น
ร่วมกับเทคโนโลยี Cell to Pack ลดขนาดและน้ำหนักเพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารจ่ายกระแสไฟฟ้าได้อย่างสม่ำเสมอ
เดี๋ยวตามมานะครับเราดู Hilux แชมป์
แบตเตอรี่รองรับการชาร์จไฟได้สูงสุด 140 กิโลวัตต์ความเร็วในการชาร์จ
นี้เป็นรุ่น Hilux แชมป์นะครับ
10-80% เพียง 26 นาที
รุ่นพิเศษนะครับ
รุ่น Standard Range มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 49 กิโลวัตต์อาวร์วิ่งได้ไกลถึง 423 กิโลเมตร
แต่งพิเศษเลยนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง ชื่อโตโยต้าด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ
ในรุ่น Long Range มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 64 กิโลวัตต์อาวร์
ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถคุณลูกค้าก็สามารถซื้อไปเนี่ย
วิ่งได้ไกลถึง 540 กิโลเมตร
แล้วก็
ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทางด้วยระบบความปลอดภัยมาตรฐาน Euro NCAP 5 ดาว
สามารถที่จะ บวกราคาจัดไฟแนนซ์บวกราคาแล้วก็เพิ่มชุดแต่งได้นะครับ
พร้อมระบบ ADAS ระบบช่วยป้องกันอุบัติเหตุขณะทำสายตาและกล้องมองรอบทิศทางแบบสามมิติช่วยให้การเดินทางที่เป็นเลือกปลอดภัยในช้า
Hilux แชมป์ของเรามีชุดแต่งอะไรบ้างนี่ เรามีการ แต่งด้วยชุดยางนะครับยางเลนโซ่นะครับล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะครับ ไม่
ถ้าสนใจทดสอบสมรรถนะรถยนต์ New MG4 Electric
ได้มาจากโรงงานเนาะเราสามารถซื้อมาอัปเกรดได้ นะครับ
สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ
ก็สามารถที่จะรวมในค่างวดได้เลยนะครับผมที่
New MG5 Pro
นี่นะครับหล่อๆเลยครับ
รถยนต์สปอร์ตคูเป้สะท้อนอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็อัปเกรดได้นะครับ
ตัวถังขนาดใหญ่
มี roll bar ด้านบนนะครับ
เปลือยยาวตามสไตล์รถยนต์สปอร์ตคูเป้สไตล์
รั้วด้านข้างนะครับตัว Hilux แชมป์เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับ
พร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และโครง Gladius Grille
การประกอบอาชีพนะครับตัว body ของตัวรถเนี่ย
โดดเด่นด้วยเส้นสาย glossy black รอบคัน
สามารถที่จะ
ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED
ออกแบบดีไซน์นะครับเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับอาชีพของเราได้เลยนะครับ
พร้อมสปอยเลอร์หลังดีไซน์เฉียงเติมความสปอร์ตด้วยล้ออัลลอยสีดำขนาด 17 นิ้ว
กระบะด้านหลังเนี่ยมีทั้งกระบะช่วงสั้นและช่วงยาว
พร้อมคาลิปเปอร์สีแดง
นะครับก็สามารถเปิด
ห้องโดยสารดีไซน์สปอร์ตสีดำ
กระบะได้ 360 องศานะ สามารถเปิดด้านข้างด้านหลัง
แดง จัดสรรทุกตารางนิ้วให้กว้างเหนือใคร
นะครับเปิดกว้างได้เลยสะดวกในการหมุนออกขึ้นลง
ออกแบบให้พื้นที่เหนือศีรษะสูงโปร่งนั่งสบายทุกที่นั่ง
นะครับ หรือเราอยากจะเอา Hilux แชมป์รุ่นนี้เนี่ย ไปอัปเกรดเป็นรถคันก็ได้
เบาะคนขับด้วยไฟฟ้า 6 ทิศทาง แผงคอนโซลด้านหน้าดีไซน์
เพื่อฉุกเฉินต่าง
3D Diamond ที่รวบรวมทุกความบันเทิงไว้ในหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 10 นิ้ว
กลุ่มอาชีพนะครับอันนี้เป็นรถ ตู้นะครับ
หน้าจอสั่งคนขับแบบ LED ขนาด 6 นิ้วพร้อมแสดงผลอัจฉริยะแบบดิจิทัล
รถตู้ Express Delivery นะครับนี่ก็เป็น Hilux แชมป์นะครับของเราเนี่ยก็สามารถทำออกแบบเป็นรถขนส่งแบบสไตล์โลจิสติกก็ได้
เลิกคุณทุกการเดินทางด้วยหลักซันรูฟ
นะครับ หรือจะเป็นรถ
New MG5 Pro
อันนี้เป็นรถอะไรฮะ
มอบประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือชั้นด้วย
อันนี้เป็นรถเขา
เพชรสปา
เครื่องยนต์เบนซินขนาด
เรียก รถ
เพชรสปา
1.5 ลิตรให้กำลังสูงสุด
ตัดผม รถตัดขนสัตว์นะครับ
114 แรงม้า
รถสัตว์เลี้ยงนะครับก็
พวงมาลัยหนังระบบฟังก์ชันเป็นสปอร์ตปรับกระชับจับต้องสาย
สามารถที่จะ ไปไหนก็ได้นะครับหาเงิน
คอนโซลกลางออกแบบให้อยู่ในองศาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับน้ำหนักคนขับ
นะ นี่ นะครับ รถสปาใช่ไหมเพชรสปา
ให้ความมั่นใจในทุกการขับขี่
นะครับ
ด้วย Advanced Dynamic Protection System
ทั้งหมดนี้ชุดแต่งต่างๆเนี่ยคุณลูกค้าสามารถที่จะ
ความปลอดภัยมาตรฐานที่สุด
ซื้อรถของเรานะครับ แล้วก็
ช่วยในการตัดสินใจของ
เพิ่ม บวกราคาชุดอุปกรณ์แล้วก็รวมในค่างวดได้เลยนะครับผ่อนได้ถึง
ที่ได้ออกรถ
9 ปีนะครับ 108 งวด
พร้อมรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay
เนาะ
และระบบ Android Auto แบบไร้สาย
นี่สุดยอดมากๆเลยครับนี่ตัวนี้เป็นเพชรนะครับ
หากคิดถึงจะเป็นเจ้าของรถยนต์
เพชรสปานะ
New MG5 Pro สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายของเราได้เลย
ครับ ใครที่สายชอบสัตว์เลี้ยงรักสัตว์เนี่ยก็สามารถ
New MG City
ซื้อรถนะครับพวกนี้ไปอัปเกรดแล้วก็
รถ Luxury MPV พลังงานไฟฟ้า 100%ที่นั่ง
ประกอบอาชีพได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเช่าร้านที่ไหน มาดูต่อมานะครับ อันนี้เป็น รถขายของเป็นรถ food truck นะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นรถขายไส้กรอก มีอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับทางศูนย์ตัวนี้เราก็รับทำ built-in ให้เช่นเดียวกันนะครับ ในรูปที่เห็นเนี่ยรถคันนี้เราจะอัปเกรด ให้ถึงมูลค่าไม่รวมตัวรถประมาณ 380,000 บาท นะครับ ก็จะได้ชุดอุปกรณ์ประกอบอาชีพรวมถึงการเลือกสีต่างๆด้วยนะครับป้ายไฟ นะครับชุดอุปกรณ์ต่างๆของตัวรถนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้ามีงบประมาณจำกัดเราก็สามารถที่จะ กำหนดงบประมาณหรือว่าดีไซน์การออกแบบได้นะครับ เพื่อให้อยู่ในงบประมาณของเรานะครับ ก็สามารถรวมในค่างวดได้เลย ก็กล่าวประมาณนี้นะครับนี่เรามาดูรถ กลุ่มรถ PPV กันบ้างนะครับ นี่ King of PPV นะครับ Toyota Fortuner ของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Fortuner รุ่น GR นะครับ GR Sport นะครับนี่ก็เป็น รุ่นที่เราตกแต่งพิเศษจากโรงงานนะครับ เป็นชุดแต่ง GR รอบคันนะครับ GR นี่มี 3 สีนะมีสีดำสีแดงนะครับ แล้วก็สีขาวมุก นะครับ สังเกตง่ายๆ GR จะกระจังหน้าจะไม่เหมือน Fortuner รุ่นปกตินะครับ GR จะมีแถบตรงนี้นะฮะ นะครับกระจังหน้าสีดำเงานะครับเป็นรุ่นพิเศษ นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการออกแบบเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับช่วงล่างนะครับที่เกาะถนนแล้วก็ firm กว่าเดิมนะครับช่วงล่างโช้คอัพนะครับเป็นแบบ monotube นะครับ แล้วก็ยังมีคาลิปเปอร์เบรกนะครับ สีแดงด้วยนะครับพ่นสีแดงและสัญลักษณ์ GR ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดโช้คอัพต่างๆ เรามีการปรับเซตเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของรุ่นพิเศษ GR ครับ โอเค เราไปดูรถ ตัวรุ่นอื่นกันต่อนะครับข้างบนนี้นะ ข้างบนนี้จะเป็นรุ่นโตโยต้าในนี้เราโชว์ชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่ง
Wide body
ของโตโยต้านะครับ เป็นชุดแต่ง wide body สามารถซื้อไปติดตั้งกับตัวFortuner GR ก็ได้นะครับ สามารถถ้าเกิดว่าซื้อในงานก็จะได้ราคาพิเศษด้วย ครับ รู้สึกว่าลดหลักรถมาไม่กี่บาทนะครับ ประมาณหมื่นสองหมื่นสองหมื่นนิดๆนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ก็จะช่วยทำให้รถตัวFortuner เนี่ย มีความบึกบึนนะครับ ดูหล่อดูเท่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีการ wide body เพิ่มขนาดของซุ้มล้อให้มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีการอัพช่วงล่างด้วยนะครับ ต่อมานะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัว Camry นะครับ Camry รุ่นใหม่เรา ครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ สี Preset Metal นะครับ สีนี้เนี่ยเราลูกค้าสามารถเลือกภายในสี ดำก็ได้ หรือว่าจะเป็นภายในสี Yellow Brown หรือว่าสีแดงสีเหลืองก็ได้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ Camry รุ่นใหม่นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 2,500 ซีซีนะครับ แล้วก็เป็น แบตเตอรี่รุ่นใหม่ด้วยเป็นแบตลิเธียมนะครับ ในส่วนของตัวช่วงล่างก็มีการออกแบบใหม่หมดนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยมีสมรรถนะการเกาะถนนที่ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเลขประหยัดน้ำมันมีประหยัดน้ำมันมากขึ้น ครับสนใจมาดูรถตัวจริงได้เลยที่บูธ มอเตอร์โชว์นะครับในงาน ไฟหน้านะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับ LED คู่นะครับ กระจังหน้านะครับ ก็ดูหรูหราพรีเมียมแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นตอบโจทย์กลุ่ม Gen Y มากยิ่งขึ้นนะครับ ล้อแม็กก็ดีไซน์ใหม่นะครับให้ยางคุณภาพดีมาเลยเป็นยาง Bridgestone Turanza นะครับ T065 นะครับตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม เรามาดูภายในของแคมรี่กันบ้างนะครับ สี Yellow Brown เนี่ยให้ความรู้สึกมีความเป็นรถยุโรปนะครับ นี่สีน้ำตาลตัดดำนะครับคอนโซลกลาง ขนาดหน้าจอก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณ 12.3 นิ้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ แบบไร้สาย เนาะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ในส่วนของที่จอดอยู่ในงานวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดก็คือตัว Premium Luxury นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 1,789,000 บาทก่อน VAT นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถข้างล่างกันดีกว่านะครับ ข้างล่างรุ่นไหนดี ตัวนี้เป็น Vellfire นะครับ Vellfire Alphard มีจอดให้ดูให้เลือกได้เลยนะครับ Vellfire จริงแล้ว Alphard กับ Vellfire เนี่ยเป็นรถที่มีพื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกันก็คือเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี นะครับเป็นทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานคู่กันนะครับเพื่อช่วยลด ภาระการทำงานเครื่องยนต์ทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็มีระบบ E4 ด้วยก็คือเป็นเทคโนโลยีขับเคลื่อน4ล้อเป็นแบบ Adaptive นะครับทำงานอัตโนมัติ Alphard Vellfire นี่เป็นรถที่ออกแบบให้นั่งสบายนะครับสำหรับ ผู้โดยสารผู้บริหารนะครับ หรือว่าคุณผู้หญิงนะครับ คุณนายที่ต้องการนั่งแล้วต้องการความ สบายนะครับ Alphard นี่เป็นรถที่ตอบโจทย์ความสะดวกสบายมากๆนะครับสะท้อนภาพลักษณ์ของ การเป็นเจ้าของด้วยนะครับ ตัว Vellfire เนี่ยเป็นรถที่ถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างจาก Alphard นิดหน่อยนะครับอย่างเช่นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของตัว Vellfire นี้ก็จะดูมีความ สปอร์ตนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกับตัว Alphard กระจังหน้าแตกต่างกันนะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะดูสปอร์ตนะครับมีความเป็นหุ่นยนต์ นะครับ มีแถบโครเมียมอะไรเนี่ย นะครับเหมือนกันแล้วก็ดีไซน์ภายในที่มีความแตกต่างก็คือในเรื่องของเบาะนั่ง เบาะนั่งของตัว Vellfire นี่จะเป็นเบาะที่มีช่องทางเดินตรงกลางนะสามารถนั่งเดินได้ด้วย นะครับ แต่ในเรื่องของความการนั่งสะดวกสบายไม่แพ้กันนะครับ แต่ในกลุ่มของกลุ่ม Alphard เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูภายใน ภายในสีดำนะครับเบาะนั่งตรงกลางนี่สามารถเด็กเล็กก็สามารถเดินได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Alphard เนี่ยเบาะตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้น นะครับ ก็ไม่สามารถเดินตรงกลางได้ ดีไซน์ภายในก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับอย่างมีละเอียด ในส่วนของตัวนี้ที่จอดอยู่จะเป็นตัว Alphard ตัวนี้จะถูกออกแบบในเรื่องของการนั่งเป็นหลักนะครับผู้โดยสารเป็นหลักเลยเพราะว่าการออกแบบเบาะนะครับเบาะสรีระการนั่งต่างๆเบาะจะมีขนาดใหญ่ นะครับวัสดุปริมาณเบาะจะหนากว่า นะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกสบายนะครับแล้วก็ในส่วนของความแตกต่างอีกอย่างภายนอกก็คือในเรื่องของกระจังหน้า กระจังหน้าของ Alphard ตัวนี้ก็จะมีความให้ความพรีเมียมมากกว่า ให้ความรู้สึกพรีเมียมก็สปอร์ตเหมือนกันแต่ว่าเส้นสายการออกแบบจะให้ความรู้สึกพรีเมียมนะครับพรีเมียมนะครับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ4 ล้าน นะครับ ต่อมามาดูรถยอดนิยมของคนไทยกันบ้าง นะครับตัวนี้จะเป็น นี่ตัวนี้เป็นตัว Corolla Cross นะครับ รถไฮบริดยอดนิยมของคนไทยนะครับตัวนี้ เป็น Corolla Cross รุ่น GR นะครับ
รองรับความเร็วในการขับขี่สูง 283 กิโลเมตร
ตัวนี้เป็นตัว Corolla Cross GR ครับก็จะเน้นในเรื่องของชุดแต่งนะครับแล้วก็
ส่งให้ไอ้แล้วไง
ช่วงล่างที่ถูกเซ็ตมาให้เกาะถนนแล้วก็มีความนุ่ม
ก็มึงบอกส่งให้ไอ้ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์การออกแบบภายในนะครับที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของ GR นะครับ Corolla Cross GR นี่จะมีแค่3สีเท่านั้นนะครับให้เลือกมีสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ ความแตกต่างของ Corolla Cross GR กับ Corolla ธรรมดาก็คือสังเกตง่ายๆก็คือกระจังหน้า นะครับกระจังหน้าที่มีความแตกต่างกัน แล้วก็ดีไซน์ของล้อแม็กก็จะไม่เหมือนกันด้วย นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือในเรื่องของการขับขี่ช่วงล่างของ Corolla Cross GR ช่วงล่างจะถูกเซตมาให้เกาะถนน แล้วก็ นุ่มหนึบมากกว่าในย่านความเร็วสูงนะครับ รถอีกคันนะครับที่น่าสนใจมากๆตอนนี้ก็คือตัว Corolla นะครับ Corolla SGR นะครับรุ่นนี้ก็จะ มานะครับก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับทั้งหมดนี้ตระกูล Corolla ไม่ว่าจะเป็น Corolla Cross หรือว่า GR นี่จะเป็นรถที่ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมดนะครับก็คือจะใช้เครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีนะครับ ขับเคลื่อนด้วย เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานคู่กันนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ประหยัดถึง 24.4 ลิตรเลยนะครับ ต่อลิตรนะครับแต่ว่าถามว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมทักษะของการขับขี่ของลูกค้า
2,749,000 บาท
ตัว GR นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีเหมือนกันมีสีแดงสีดำและก็สีขาวนะครับแล้วก็มีสีภายในให้เลือกด้วยโดยสีภายในที่ถูกฟิตมาเป็นภายในดำ
และขนาดพรีเมียมมาในราคาพิเศษเพียง 2,399,000บาท และจะส่งมอบได้ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นก็คือภายในจะตกแต่งด้วยสัญลักษณ์
พิเศษ จอ X6 X9 ทั้งสองรุ่น
GR เท่านั้นนะครับ
รับแพ็กเกจพิเศษภายในงาน
ตัว GR ด้านภายนอกแล้วนะครับ
และที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ล้อแม็กจะเป็นรมดำนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า GR มาให้และที่สำคัญคือหลังคานะครับหลังคาจะมีการอัปเดต
รวมรถพร้อมติดตั้งเครื่องชาร์จไฟรถยนต์แบบพกพา ประกันภัยสูงสุดนาน1 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง
เป็นอดีต
5 ปี รับประกันคุณภาพสินค้า 5 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตร
ส่วนดีไซน์ภายในนะครับของ GR นะครับก็ถูกออกแบบมาเส้นสายในต่างๆของ GR เนี่ยจะเป็นภายในสีดำนะครับ
แบตเตอรี่และ หรือ
ภายในดำแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดงนะครับนี่ให้ความรู้สึกสปอร์ตดุดันนะครับ แล้วก็ถุงเกียร์ก็จะเป็นสีแดงด้วยเห็นไหม นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเบาะนะครับเบาะก็คล้ายๆเป็นกึ่ง bucket seat นะครับ
2568 นี้เท่านั้น
ก็จะให้ความรู้สึกโอบกระชับนะครับ
X-Home G6 ที่สุดแห่งความคุ้มค่าของราคา
โอเคนะครับ
กับรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยม
คุณ เป็นตัว
Thailand Car of the Year 2025 สาขา Best SUV on UV
ยาริสนะครับ ตัวนี้จะเป็น Yaris Hatchback Yaris Hatchback ก็จะเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับ
ที่เฉลี่ยทุกประสบการณ์การขับขี่ของคุณจากเดิมอย่างสิ้นเชิง
คนไทยเช่นเดียวกัน เพราะว่า
ด้วยดีไซน์ที่หรูหราผสานเทคโนโลยีขั้นสูง
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ขนาด 1,200 ซีซีนะครับ
มอบความประทับใจให้คุณในทุกเส้นทาง
แรงม้านี่อยู่ที่ประมาณ 92 แรงม้า
G6 คันนี้มาพร้อมเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผสานแรงบันดาลใจ
93 แรงม้านะครับ ครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่
จากนิยายวิทยาศาสตร์
เป็นรถอยู่ในกลุ่ม eco car นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 23.3
ด้วยการ ออกแบบด้านหน้าในแบบ robot face ดีไซน์คล้ายสุด smart ทรงคูเป้ที่คงเอกลักษณ์ความโปร่งภายในห้องโดยสาร
ครับ รถยาริสนะครับของเราเนี่ยเป็นรถที่มี ยอดขายดีมากเพราะว่าเป็นรถที่
ที่สุดนวัตกรรมห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ด้วยการออกแบบอย่างพิถีพิถัน
เครื่องยนต์ทนทานดูแลง่าย นะครับไม่จุกจิกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดีไซน์
สะดวกสบายในทุกองศา
การออกแบบต่างๆนี่มีความสวยงาม
ด้วยเบาะที่ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์
นะครับไม่ตกยุคแน่นอน
ปรับแต่งที่นั่งได้แบบทิศทาง
นะครับอันนี้คือเป็นตัว hatchback 5 ประตู
ด้วยระบบไฟฟ้า ทดแทนทุกความสะดวกด้วยระบบชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย
ดีไซน์ภายในของตัว Yaris รุ่นนี้นะครับจะเป็นต
พร้อมหน้าจอที่สามารถปัรับแต่งไอคอนและทัชสกรีนได้
วที่ถูกออกแบบให้ภายในเป็นแบบสีดำแดงนะครับ
ตามต้องการของสมาร์ทโฟน
ก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับตอบโจทย์กลุ่ม
และระบบเสียงระดับพรีเมียม XO
Gen Y แน่นอน
ที่อัดแน่นด้วยลำโพงถึง
นะครับ
18 ตัว
ยาริสนะครับดีไซน์ล้อแม็กนะครับขอบ 15 รูดำ
เต็มเปี่ยมทุกสมรรถนะในทุกการเดินทางให้คุณปรับแต่งรูปแบบการขับขี่ได้หลากหลายตามใจคุณ
ครับ แรงประหยัดน้ำมันนะครับ ราคาดีซื้อรถโตโยต้ารับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ต้องกังวลเรื่องของราคาขายต่อแน่นอน
ตั้งแต่ปรับคันเร่งเบรกพวงมาลัยและดีเจได้ง่ายๆจากหน้าจอ
จบอันนี้
มาพร้อมกับอีกหนึ่งความพิเศษสุดล้ำ
หลักๆเลยอีกคันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจตัวนี้จะเป็นตัวยาริสนะครับรุ่นพิเศษก็เรียกว่า
โดยมีกล้อง 4K ผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวที่ใช้การให้กับ
ตัวนี้เป็นตัวยาริสรุ่นพรีเมียมนะครับตัวท็อปเลย Luxury
และประกอบแบตเตอรี่ได้ละเอียดถึง 8 ตอน
เพราะว่าสังเกตง่ายๆภายในตัวรถจะเป็นสีแดง
ในวงการเกิด
นะครับแล้วก็เรามีการตกแต่งด้วยชุดแต่งของโตโยต้า
เชิญ G6 นี้มาพร้อมขุมพลังแบตเตอรี่ด้วยระบบไฟฟ้า 800 โวลต์เต็มระบบ
นี่ชุดแต่ง ducktail นะครับ ducktail มีสเกิร์ตนะครับ
ทำให้ G6
ทางไฟท้ายเป็นแบบ Full LED ด้วยนะครับ
ชาร์จได้ไวกว่ารุ่น
เดี๋ยวนี้รถยนต์อีโคคาร์นะครับ เป็นรถที่มีไฟออปชั่นต่างๆ เป็นแบบ
ชาร์จ 10% ถึง
Full LED หมดแล้วนะครับ
80% ใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาที
ล้อนะครับเป็นล้อเลนโซ่นะครับตัวนี้เราสามารถที่จะ
ทำให้คุณขับขี่ได้ยาวไกลขึ้นกว่า
ลูกค้าซื้อรถยาริสแล้วต้องการชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถกดราคาแล้วก็จะ
625 กิโลเมตร มั่นใจกับระบบความปลอดภัย
ทอดออกได้เลย
โดยนวัตกรรม AI ในรถอย่าง
นะครับ
X-Pilot
ภาย
ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่รถยนต์ขั้นสูงที่แม่นยำเหนือ
ในยาริสนะครับ ถ้าเป็น native นี่สังเกตง่ายๆภายในของเขาจะเป็นภายในสีดำแดง
ด้วยกล้อง 12 จุด เรดาร์ 5 จุด และเซ็นเซอร์
กรอบสีแดงนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น
ช่วยให้
สำหรับรุ่นท็อปเท่านั้นก็คือตัว
G6 สามารถเปลี่ยนเลนเพิ่มความเร็ว
Premium Luxury นะครับ
ลดความเร็ว
ตัวยาริสยังคงใช้เครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกันนะครับ
หรือแซงรถได้ ในแบบกึ่งอัตโนมัติ
ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซี4 สูบนะครับ
สะดวกสบาย นวัตกรรมจาก X-Home ยังช่วยให้คุณสามารถจอดรถได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น
96 แรงม้า อัตราบริโภคน้ำมันก็อยู่ประมาณ 23.3 กิโลต่อลิตรนะครับเครื่องยนต์นี้พื้นฐานเดียวกันกับ
ด้วยกล้องและเซ็นเซอร์มากถึง 29 จุด ที่สามารถเลือกช่องจอดและดูความแม่นยำได้ถึง 3 แบบผ่านหน้าจอ
รถวีออสเลย มีการพัฒนาในเรื่องของ
มั่นใจไร้กังวลแม้เจอช่องจอดแคบ
อัตราการจ่ายน้ำมันให้ความประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ด้วยฟังก์ชัน Remote Parking
ดีไซน์กระจังหน้านะครับของตัวยาริสเป็นตัว
ระบบสั่งการจอดรถผ่านสมาร์ทโฟน ที่คุณ
ไฟหน้าที่เป็นแบบ LED projector นะครับ
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในรถอีกต่อไป
นะครับเป็น LED projector นะครับมีทั้งไฟสูงและไฟต่ำในโคมเดียวกัน
ควบคุมทุกฟังก์ชันการทำงานอย่างครบวงจรด้วย XOS
แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ LED
ระบบซอฟต์แวร์ปฏิบัติการอัจฉริยะ
แล้วก็มีการออกแบบไฟ daytime running light ด้วยนะครับช่วยสปอร์ตครับ
และ SOS สามารถอัปเดตแบบ Over the Air ได้เหนือสมาร์ทโฟน
นะครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่
ทำให้คุณเหมือนได้รถใหม่อยู่ตลอดเวลาและไม่ตกเทรนด์ในทุกเทคโนโลยี
ปี ราคาของตัวยาริสนะครับก็อยู่ประมาณ 699,000 บาทครับ ราคาถูกมากนะครับ
XPeng G6
ก็ ตอนนี้เรามีโปรแกรมเงื่อนไขแคมเปญต่างๆ
เคียงข้างของมาตรฐานยนตรกรรมไฟฟ้า
ด้วยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมผ่อนสบายดี
ล้ำหน้าคุ้มค่าเหนือราคาในราคาพิเศษ
นะครับ หรือว่ากลุ่มอาชีพต่างๆนะครับ
กับรุ่น G6 Long Range
จริงๆแล้วแคมเปญโตโยต้าเนี่ยตอบโจทย์ครอบคลุมทั้งหมดทั้งกลุ่มอาชีพทุกคนเลยนะครับ
ราคาเพียง 1,599,000 บาท และ G6 Standard Range
คุณลูกค้าที่ สนใจนะครับ ก็สามารถ
ราคาเพียง
inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่ามีปรึกษาเรื่องของ
1,439,000 บาท
การออกรถไม่ว่าจะ
ข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปีเมื่อจอง XPeng G6 ในงาน
เป็นระบบสินเชื่อหรือ เงินสดนะครับก็เข้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้
และที่โชว์รูมทั่วประเทศ
นะครับ
ดอกเบี้ย 0% สำหรับผ่อนไม่เกิน 60 เดือน
อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดในบูธโตโยต้านะครับ
ดาวน์ขั้นต่ำ
ของงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์
25%ช่วยผ่อนเดือนละ 5,000 บาท
ในปี
นาน 9 เดือน
2025นี้นะครับ อันนี้คือทั้งหมดของโตโยต้า
ประกันภัยชั้นหนึ่งนาน 2 ปีปีที่ 2 ไม่รวมพรบ
นะครับ ใครที่ ไม่มีเวลามาเดินนะครับ ก็สามารถดูได้ทาง
คะแนนสะสม Wowin Life 6,000 คะแนน
vlog อันนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือทั้งหมด
สำหรับผู้ที่จองรถภายในงานตั้งแต่วันที่
นะครับ ยังไงผมก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ
24 มีนาคม ถึงวันที่ 6 เมษายน
การรับชมในวันนี้นะครับ
และออกรถรับรถภายในวันที่
ในนามผมนะครับโตโยต้าบางกอกสาขาดอนเมืองยินดีให้บริการนะครับถ้าหากว่าสนใจก็สามารถ
30 เมษายน
inbox ข้อความเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับผม
2568นี้เท่านั้น ข้อเสนอนี้ยังมาพร้อมกับ Wallbox
วันนี้ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
7 กิโลวัตต์พร้อมติดตั้ง เครื่องชาร์จ